วันนี้มาตอบคำถามนี้นะคะ ที่คนถามมาเยอะมากๆว่าเพชรโมอีสนะคะ เป็นเพชรเทียบเท่าที่สามารถออกใบ cer ได้เหมือนเพชรแท้หรือเปล่า คลิปนี้นะคะ จะมาอธิบายรายละเอียดนะคะ ใครที่กำลังจะเลือกซื้อเพชรโมอีสหรือว่าเพชรแท้นะคะ ควรจะต้องฟังเรื่องนี้เลย โดยเฉพาะคนที่กำลังมองหาเพชรที่มีใบ cer ค่ะ แน่นอนว่าเพชรแท้สามารถออกใบ cer ได้อยู่แล้วค่ะ กับสถาบันใหญ่ๆ อย่างเช่นสถาบัน GIA หรือว่า HRD ต่างๆนะคะ ซึ่งเพชรแท้นะคะเขาจะเอาไปออกที่สถาบันแล้วก็ออกมา และตรงนี้นะคะเขาจะเขียนได้เลยว่าเป็น natural diamond นะคะ ก็คือเป็นเพชรแท้นั่นเอง ทีนี้เพชรโมอีสก็สามารถที่จะออกใบ cer ได้เหมือนกันค่ะทุกคน ทราบไหมคะว่าจะออกใบ cer ได้ถึง 2 แบบนะคะ แบบแรกเลยคือออกใบ cer ได้เป็นเม็ด ก็คือเราเอาเม็ดเนี่ยนะคะ เป็น stone นะคะ สามารถที่จะออกใบ cer ได้เลย ซึ่งจะเป็นสถาบันที่เป็นแลบในการตรวจสอบเพชรนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเพชรพันตาก็คือมีบริการใหม่นะคะ ที่เราไปออกใบ cer จากสถาบันนะคะ Gemological นะคะ Consultancy นะคะ ซึ่งสถาบันนี้เนี่ยออกให้กับ Natural Diamond หรือว่าเป็นเพชรแท้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วเวลาใบ cer นะคะ ก็คือความพิเศษคืออยู่ตรงนี้ค่ะ ความพิเศษคือสามารถที่จะออกมานะคะ โดยที่ออกพร้อมกับตัวเรือนจิวเวลรี่ได้เลย เพิ่งจะให้เราดูว่าตัวเรือนจิวเวลรี่นี้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยออกเป็นเม็ดใช่ไหมคะ ก็จะมีความกังวล ซึ่งมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปสำหรับคนที่จะใช้ในงานแต่งงานหรือว่าให้เป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าออกกับใบ cer พร้อมตัวเรือนจิวเวลรี่ก็จะได้มั่นใจเลยว่าจิวเวลรี่ของเราเนี่ยเป็นเพชรโมอีสที่ได้รับใบ cer แต่บางคนนะคะก็ซีเรียสว่าอยากจะเอาเพชรนะคะไปทำอย่างอื่นได้ในอนาคต อย่างเช่นทำต่างหูทำสร้อยทำจี้เขาก็ออกเป็นสำหรับเพชรด้วย ซึ่งไม่ได้มีความแตกต่างกันค่ะ มาที่ข้อสำคัญค่ะ หลายๆคนนะคะ เข้ามากระหน่ำเลยค่ะ inbox เข้ามาแล้วก็ส่งใบนี้เข้ามา โดยที่มีร้านเพชรที่ขายเพชรแท้นะคะ ก็ออกเป็นใบนี้เหมือนกัน ก็เลยถามว่าเอ้ยแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้เป็นเพชรแท้ แล้วอันนี้เป็นเพชรที่เป็นเพชรโมอีสนะคะ คนก็เกิดความตกใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติอย่างเงี้ยก็จะโดนหลอกหรือเปล่า จริงๆแล้วนะคะ ในใบนี้ค่ะเขาก็จะเขียนเลย อย่างถ้าเป็นเพชรโมอีสค่ะก็จะมีคำว่า moissanite อยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นเพชรแท้เขาก็จะเขียนว่า natural diamond แต่ว่าเพชรโมอีสนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเพชรเทียมที่มีราคาสูงสถาบันต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะออกเป็นใบ cer เพื่อเป็นการรองรับ ถามว่าทำไมเพชรโมอีสควรจะต้องมีใบ cer ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ซีเรียสว่าร้านค้าเนี่ยไว้วางใจได้นะคะ เราก็ควรที่จะเรียกร้องขอใบ cer นะคะ สามารถที่จะออกใบ cer ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าสมมติว่าเป็นร้านค้าอย่างของเพชรพันตราเนี่ยลูกค้าบางท่านก็ไม่ซีเรียสเลยค่ะเรื่องการเอาใบ cer เพราะว่าเป็นร้านค้าที่รองรับแล้วก็ไว้วางใจได้มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ไม่ต้องไปเสียค่าใบ cer เพิ่มค่ะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็มาตอบข้อข้องใจนะคะว่าเพชรเทียมนะคะ หรือว่าเป็นเพชรโมอีสหรือว่า moissanite เนี่ยสามารถที่จะออกใบ cer ได้เหมือนเพชรแท้เช่นเดียวกันค่ะ